เออได้ค่ะ
เออ อ่ะมา
อ่ะ สามสี่
แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักทีแต่ว่าความรัก ก็จะขอให้ฉันทำแบบนี้ ที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน แต่เธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม เธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ เธอรอให้ฉันหันหลังเดินลับหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน
โอ้โห แค่น้องถังร้องเบียร์นะฮะเออร้องเพลงร้องเพลงร้อง
ฮะ
แก้มใจคือผมก็นั่งดูหน้าคุณอะผมเบลอหมดแล้วเนี่ย
อ่าอะไร
แก้มใจก็หน้าแดงไปด้วย
พี่จะแต่งหน้าตัดไปเหรอ
นะฮะ
ไฟมันร้อนไฟมันร้อน
กล้องช่วยซูมไปที่แก้มใจดูนะฮะ
ไฟมันร้อน
อ๋อนี่ไฟมันร้อน ตายแล้วน้องหันไปแค่นี้นะฮะ
อะไร อ่าอ่า
ขอบคุณครับ
ในห้อง WeChat นี่สามารถกดฟังได้นะคะเมื่อกี้แบบว่าอัดให้เต็มๆเลย
ครับ อ่า